คันที่เราจะพาชมในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี 2017 เครื่อง 3,000 เกียร์ Auto สีเทาค่ะ เพิ่งแต่งเสร็จใหม่เลยนะคะ V เต็มค่ะ ด้านนอกนะคะจะใส่เป็นสเกิร์ตรอบคัน อุปกรณ์ต่างๆ ใหม่พร้อมใช้งานเลยค่ะ ลงเป็นแม็ก ขอบ 17 ยางใหม่ ชุดแต่งเราก็ลงให้ครบเลยค่ะ สเกิร์ตตัดดำนะคะ แผงประตูหุ้มหนัง แบบมีไฟทั้งสองด้าน ห้องเครื่องใหม่มากค่ะ แบตเตอรี่ใหม่ เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ค่ะ ฟังเสียงได้เลยนะคะ เครื่องดีเครื่องแน่นมาก คันนี้จะเป็นโทนสีฮุนไดตัดครีมเหลืองค่ะ มีกล่องกลางเท้าแขนแบบ2ด้าน2ข้างแบบมีไฟ คอนโซลปรีค่ะ จอ Android ขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ด้านบนจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ มีกล้องหน้ากล้องหลังแบบบันทึกค่ะ ชุดแต่งบันไดมีไฟ ปูพื้นใหม่ คอนโซลอะคริลิกแบบใส ครอบ power อยู่ด้านในค่ะ ตรงนี้ไว้เปิดดูห้องเครื่องได้เลยนะคะ คันนี้เราติดเป็นบาร์ข้างนะคะ เสริมเป็นบาร์ข้างให้อีกหนึ่งตัวค่ะ ไว้วางแก้วน้ำขวดน้ำ มีจุดชาร์จ USB รอบคัน 5 จุดผ้าม่านรอบคันค่ะ เบาะ VIP เบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์นะคะ หมอนทรงมิกกี้เมาส์3แถว9ที่นั่ง สวยค่ะ เบาะไซส์ใหญ่นะคะ หลังคา VIP แต่งใหม่ทั้งคัน เป็น2หลุมนะคะ ลายท้องฟ้าค่ะ ช่องแอร์กระจายอยู่รอบคันนะคะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้ว ลำโพงกลาง ลำโพงแหลมแบบมีไฟค่ะ ตัวรถเดิมๆบางๆเลยค่ะ ลงเป็นสเกิร์ตแบบมีท่อ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระ เรามีพิเศษค่ะ เราลงเป็น ชุดเครื่องเสียง ลำโพงกลาง ลำโพงแหลมให้อีกหนึ่งชุดนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียง แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันเสาหลังค่ะ ระบบไฟจากด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะเกียร์ Auto ปี 2017 นะคะ ราคาตามที่ลงไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะ ดูการใช้งานนะคะ พวงมาลัยใหม่มาก คันนี้ไมล์น้อยด้วยค่ะ นี่นะคะ เกียร์ Auto เกียร์ใหม่มาก การใช้งานนะคะ อยู่ที่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าสภาพสดมากเลยสำหรับคันนี้ค่ะ เกียร์ Auto ด้วยนะคะ สภาพแบบนี้ถือว่าสวยมากๆนะคะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะ จะขอรูปเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลรถคันนี้นะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ